สวัสดีครับกฤษณะนะครับเอกนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา อัปเดตโครงงานนะครับ3 use case ที่เล่นได้แบบสมบูรณ์นะครับ ก็คือเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็มี3 use case นะครับ ก็มีสนทนานะครับ แล้วก็ ต่อสู้ battle แล้วก็ ระบบ craft ของนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อไปครับผมก็จะพาไปดูระบบสนทนานะครับ ตอบโต้ระหว่าง ตัว NPC นะครับก็ NPC ก็จะเป็นตัวสนทนาก็คือเป็น ตัวให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับเครื่องดนตรีครับ ตัว NPC นี้ก็จะมีอยู่ 4 ตัว ซึ่งเราเดินเข้าไปคุยกับมัน มันก็จะบอกว่า เครื่องดนตรีอันนี้เกิดพ.ศ.ไหนผลิตจากประเทศอะไรอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือหาความรู้จากตัว NPC นี้ นี่เราลองไปคุยดูนะครับ นี่มันก็จะบอกว่าสวัสดีเจ้าหนุ่มจะมันหาส่วนผสมของไม้กลองก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็น ตัวให้ความรู้เกี่ยวกับไม้กลองครับแล้วก็ตอบใช่ แล้วก็จะบอก ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับไม้กลองนะครับ เราก็ได้ความรู้จากตรงนี้ไป อันนี้ก็เป็นระบบสนทนานะครับ ตอบโต้ ก็ use case ที่2นะครับ ก็จะเป็น ระบบคราฟของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็ส่วนผสมของไอเทมนะครับ เรามาดูกันว่า สมมุติ เนี่ยมันจะบอกว่าให้ไปหาท่อนไม้กับยางรถยนต์มานะครับ เพื่อจะได้ไม้กลองเทพ ซึ่งเราต้องหาให้ได้หมดทั้งหมดนี้นะครับ ถึงจะมา คราฟของ แล้วพลังดาบเราครับจะ แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งจะสามารถสู้กับ พวก ศัตรูได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่หาของไม่คราฟของนะครับ เราเจอศัตรูนะครับ เราก็ตายเราสู้มันไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาของนี้ให้ครบ ก็เกมนี้จะสนุกตรงที่ว่าหาของนะครับ แล้วก็ระหว่างหาของก็ไปเจอตัว NPC ก็จะได้ถามมันแล้วก็จะได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องดนตรีครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองหานะครับท่อนไม้มาทั้งหมดนี้ครับท่อนไม้ยางรถยนต์ก้อนหินนะพวกนี้ครับ เพื่อจะมาคราฟของเพื่อไปสู้กับ ศัตรูนะครับ เรามาดูกันเลย นี่นะครับ นี่ก็หาของครับก็เจอแล้วก้อนหินอย่างนี้เราก็เก็บไอเทมมา แล้วเราก็เดินหาอีก ของจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับ เราต้องหาไปเรื่อยๆนี่ถังน้ำมัน แล้วก็เก็บมา ก็เราต้องลองหาไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบ แล้วก็ค่อยไปอัปเกรด ที่ในร้านค้าอีกทีนะครับ นี่ หลังจากที่เรา เดินไปหาของวัตถุดิบผสมของครบแล้วนะครับ เราก็มาผสมที่นี่เลย นี่ครับ มันก็จะขึ้นเขียวๆหมดแล้ว เพราะเราหามาครบแล้วก็หาอย่างละหนึ่งชิ้นเราก็มาคราฟ ปึ๊บเนี่ยก็ได้แล้ว พอคราฟของเสร็จนะครับ ก็ดาบเราก็จะแรงขึ้น เวลาเจอศัตรูก็ ตีทีสองทีก็ตายแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสมมุติเราไม่ได้หาของมาคราฟอย่างเงี้ยครับ เวลาไปสู้ศัตรูได้ครับตัวเล็กแต่เวลาไปเจอหัวหน้าเราจะสู้มันไม่ไหวครับ ฉะนั้นเราต้องหาของ เรามาดูกันนะครับ เราคราฟของมาแล้วดาบจะแรงขึ้นไหมครับ ปกติก็จะตีอยู่ที่80นะครับ ดูเห็นปะครับ อันนี้ก็ อันนี้นะก็เป็นยูเค